บอกว่าใช่เธอ เพียงได้เจอ ก็เพลอก็หวั่นไหว ใจ คงไม่โกหกฉัน บอกว่ารักเธอ หลง เธอ ขอมีเพียงเธอผู้เดียว แค่กอดกันก็พอ ถ้าหากจะขอได้ ถ้าขอได้ ก็ขอแค่นี้ละกัน แค่กอดกันก็พอ ที่เหลือก็ปล่อยฉัน มันเพลอมันพรำของมัน ไป
เอาละค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราเปิดเบรกนี้กันด้วยคลิปภาพของคุณพ่อทั้งสองท่านนะที่ถ่ายรูปเอาไว้นะฮะโดยเฉพาะคุณตุ้ยนี่เริ่มถ่ายตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง
ครับ ไม่ป้าป๋า ไม่ป้าป๋าครับ
ครับฮะคุณเริ่มถ่ายตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเลยเหรอ
ถ่ายในท้อง
ก็ เก็บไปเรื่อยครับ
เก็บภาพไปเรื่อยเนาะ
เก็บไปเรื่อยครับ
เก็บภาพไปเรื่อย
ก็เก็บให้เขาดูครับ
อ่ะมาดูกันเนี่ยนี่เป็น
อะไรคะป๋า
เราเทียบหน้านะฝั่งหนึ่งเป็นไททันฝั่งหนึ่งเป็นตุ้ย
ไหนดูซิ
ดูสิเขาตอนเขาแรกเกิดนี่เขา
ไหนเทียบหน้ากัน
จะเหมือนกันไหมเนี่ย นี่ผมถ่ายไม่ออกนะฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งซ้ายครับ
เนี่ย
ครับ
อันนี้นะโอ้ฝั่ง
ครับปากจูนะครับ แต่จมูกมาทรงเดียวกันเลยฮะ
สรุป จมูกทรง
แต่จมูกเหมือนกันเนาะ
ไม่ผม
ผมก็เหมือนกันนะผมออกมาเป็น ฮะเป็น
นี่ผมสรุปแล้วว่าจริงๆแล้วเด็กทารกนี่ตอนแรกเกิดหน้าเหมือนกันหมด
เหมือนหัวหอมอ่ะ
ใช
ทุกคนไหมเนี่ย่
ก็คล้ายๆกันนะ
ผมว่าหน้ามัน
เหมือนกัน
ดู ต้องพ่อแม่จริงถึงจะแยกพอออกนะว่าอะไรลูกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงหรอกจะบอกให้ว่ามีคนแยกไม่ออก
ฮะ เหรอ
จริง
ใครอ่ะ
นี่ไง
คุณตุ้ยคุณจำลูกคุณไม่ได้เหรอผมถามจริง
สารภาพมาเลยดีกว่าพี่ว่าพี่ไปถ้าวันนั้น
ไม่ใช่ฮะคือวันที่สองเขาก็จะแบบเขาจะปลุกไปฝึกสระผม
ไปฝึกอาบน้ำ
ไปอาบน
ฝึกอาบน้ำให้ลูก้
สระ
ำให้
เนี่ย
ผมอะไรอย่างงี้นะคะ
ลูกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เราก็เดินเข้าไปในเนอร์เซอรี่ใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกระบะใสๆ
ฮะ
ค่ะ
กระบะใส
ฮะ
แล้วก็ผ่านไปแล้วก็ วันนี้ลูกเราหน้าตาเป็นไงนะแล้วก็แบบโอ้โหกำลังอิ่มเอิบอยู่สักแป๊บหนึ่งเห็น เป็นรอยแดงตรงหน้าผาก
กำลังแบบซึ้งใจว่าลูกเราน่ารักเหลือเกินอะไรอย่างงี้นะ
คือมีความรู้สึกว่า คือนึกออกไหมฮะคือเหมือนเราเพิ่งจะเห็นลูกมาวันหนึ่งแล้วพออีกวันหนึ่งปุ๊บมีรอยแดงตรงเนี้ย
ครับ เฮ้ยมีรอยแดง
เฮ้ย
คือจากหน้ายิ้มเนี่ยคือหน้าก็ชักสีหน้านิดๆแต่ว่าไม่ได้พูดอะไรนะครับ
อ๋อ เมื่อวานไม่มี
เอ๊ะอันนี้ลูกหน้าผากลูกผมโดนอะไรครับแดงๆพยาบาลเขาบอกอ๋อลูกคุณอยู่นู่นค่ะ ลูกอันนี้แล้วเด็กคน
ดีไม่ด่าไปเลย
เด็กคนนี้เป็นอะไรคะ
นี้เป็นลูกของชาวญี่ปุ่น
อ้าว
ไม่ใช่คนไทยด้วย
อาจจะได้ติดตัว
เอ๊ะตกลงเป็นลูกป้าป๋าไหมเนี่ยอันเนี้ยฮะ
ใช่หรือเปล่า
ตา มาดูรูปของอันดาบ้างนะฮะอันดานี่พ่อนี่
อ่ะอันดา ลูกของพี่หนุ่มลูกของพี่หนุ่ม
ถ้าอันดาเนี่ยผมว่าถ้าอันดาโตขึ้นเป็นดาราแล้วต้องมาออกวันวานยังหวานอยู่เนี่ย
ค่ะ
ภาพนี้ต้องได้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนนั้น
เหรอไหนดูสิต้องมี
เป็นเด็กที่หน้าตาตลก <laughs> เด็กเลยนะครับ
เฮ้ย
เขาเป็นเด็กที่หน้าตาตลกกันเนี่ย
เดี๋ยวสิทำไมอ่ะ
ครับ ถามจริงลูกคุณทำไมหน้าตาลูกคุณเป็นอย่างนี้ครับคุณเป็นปานหรือไงครับคุณหนุ่มครับ
เหมือน พี่หนุ่มเกิดอะไรขึ้นกับอันดาคะ
ยังไงครับ
คือแม่เขากลัวคนไม่รู้ว่าเป็นลูกอรรถพร
อ๋อเหรอ
ก็มีหนวดมีอย่างนี้หน่อยแม่เขาเลยเขียนให้
ไม่แล้วไอ้นี่คืออะไรคะคือที่เขียนหนวดเหรอ
คือไอ้เนี่ยดอกอัญชันล่ะครับ
อ๋อเขียน
ดอกอัญชันเอามาทา
เพราะวัฒนธรรม
เล่น
คิ้ว
ไอ้นี่จริงๆเหรอนึกว่าพี่แกล้ง
โบราณ บ้า
ทาจริง
เขาทำจริงเขาทำลูกเขาอย่างนี้
แม่มันทา พี่ทา
โอ้โ
อ๋อนึก
เล่น
ถ
ว่าอ้าวทีมงานแกล้งไม่ใช่เหรอ
ไม่นี่เขาทำลูกเขาอย่างนี้
ไม่ฮะ ตายจริง
แต่ก็ถือว่าน่ารักดีฮะ
โอเค
น่ารักดี
ค่ะแล้วจริงๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่านึกภาพพี่หนุ่มไม่ออกว่าเอ๊ะเป็นคุณพ่อแบบว่าขาล็อกมาเจอแบบนี้จะเลี้ยงลูกเองหรือเปล่าพี่หนุ่มทำเองหมดทุกอย่างเลยใช่
ลูกก็ยิ้มแย้มดี
กัดป้าป่าทำไมครับ
ไหมทำเป็นหมดเลยใช่ไหมคะ
ก็
อาบน้ำ
กลับมาจากโรงพยาบาลมาใช่ฮะ
อาบน้ำ
ก็อาบน้ำเช็ดอึเช็ดฉี่เปลี่ยนก็เปลี่ยนผ้าอ้อมแต่งตัว
เปลี่ยนผ้าอ้อม
แล้วก็คือฝ้ายเขาก็หนักอยู่แล้วให้นม
ลูกปูไงครับ
ต้องให้นมใช่ไหมคะ
ลูกนะ คนเป็นแม่ใครๆก็รู้ว่ามันหนักขนาดไหนเนี้ย
ค่ะ
ทีเขาก็ต้องให้นมลูกไปไม่ได้กินข้าวผมก็ป้อนข้าวฝ้ายไป
อ๋อเหรอโถน่ารักไฟให้นมอยู่พี่หนุ่มก็ป้อนข้าว
เออ ใช่ใช่
เอางี้ดีกว่าตอนนี้พ่อคงต้องใช้เวลาจับลูกพอสมควรเดี๋ยวเราเรียกแม่เขาออกมาไหม
อันดาจะเป็น เรียกแม่มาช่วยดีกว่า
เรียกแม่มาช่วยคุยดีกว่า
ค่ะค่ะ
นะเอาเชิญภรรยาของทั้งคู่เลยแล้วกันคุณฝ้ายและน้องแอนนานะฮะเชิญครับเชิญ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะตอนแรกนึกว่าสามีจะเลี้ยงลูกเก่งค่ะ มาช่วยดีกว่าเนาะมาช่วยดีกว่า
มามีมานั่งมา
โอกาส
อ้าวมามี
ให้มันนั่ง
ดีใจเอาแม่เอาดีใจเจอแม่อุ้ยตายแล้วโอ้ย
เหรอ ตบมือตบมือ
โอ้โห
ตบมือแปะแปะแล้วตบมือแปะแปะ
แม่มาแล้ว
ตกลงอะไรอยู่กับคุณซนไหม
โอ้โหโอ้โห
ไททันเนี่ยซนใช่ไหมแล้วคุณวิ่งได้จับทันเหรอเมื่อกี้ปล่อยปั๊บตุ้ยปล่อยปั๊บลูกคุณวิ่งเป็นไขลานเลยนะปั๊บวิ่งไปนู่น
ซนค่ะ ค่ะ ก็ ไม่เคยอยู่นิ่งอะค่ะก็วิ่งกันตลอดทั้งวัน
เอาเหรอ โอ้เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเลี้ยงลูก
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากเนาะแล้วเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองค่ะ
มีพี่เลี้ยงไหม
ตอนเขาเด็กๆนี่ไม่มีเลยอะค่ะ
เอาจริงอะ
เด็กๆถึงกี่เดือนนะคะพี่แอนนา
ก็
เดี๋ยวไปจับ
สัก
เดี๋ยวมันเข้ากันหน่อยนะ
2 เดือนกว่าก็คือแอนนาก็จะอุ้มอยู่คนเดียวค่ะ
โอ้เอาตุ้ยไม่ช่วยอุ้มเลยเหรอ
ช่วย
อุ้มใครอุ้มแอนนาหรือว่า
อุ้มแอนนาอีกที
อ๋อ ให้ย้อนวันแรกที่พาลูกออกจากโรงพยาบาลและกลับบ้าน
เล่นไม่ได้
เออกินนม
ใช่ไหมเลี้ยงลูกเองวันแรกเป็นยังไงเอาทางด้านนี้ก่อนเลี้ยงลูกเองวันแรก
อ่ะพี่แอนนาเลี้ยงลูกเองวันแรกเป็นยังไงคะ
วันแรกเลยลูกเข้าบ้านเลี้ยงวันแรกเป็นไงคะ
กลับมาตื่นเต้นมากค่ะว่า
ไม่มีพี่เลี้ยงด้วย
ไม่มีอะค่ะเพราะแอนนาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าระหว่างที่นั่งรถกลับมาเนี่ยเกิดเขาหิวนมหรืออะไรยังไงแล้วร้อง
อืม เออใช่
ก็คือยังไม่เคยอยู่กันตัวตัวก็จะมีพยาบาลอยู่ด้วยอะค่ะ
อืม เออเออ
ก็ตื่นเต้นนะคะก็กลัวเขาจะนอนตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมีแบบว่าร้องไห้แบบไตตันร้องไห้แบบเราเอาไม่อยู่เลยเพราะแบบว่าอ้อมเคยได้ยินมาบอกว่าสมมติถ้าวันแรกที่เอากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมาถึงทำอะไรไม่ถูกแล้วก็พอลูกร้องปุ๊บทำอะไรไม่ถูกมีไหมคะ
แล้วโดยเฉพาะ ก็ครั้งแรกแอนนาก็จะเดินกล่อมเขาอะค่ะก็ร้องเพลงให้เขาฟังอะไรเงี้ยเขาก็หลับอุ๊ยดีใจมากเลยครั้งแรกที่กลับบ้านแล้วเขาหลับอะค่ะ
ค่ะ แสดงว่าปลอดภัยนะปลอดโปร่งนะราบรื่น
ลูกหลับ
ค่ะ
ไม่แต่ถ้าความรู้สึกแรกๆมันเหมือนมีความรู้สึกว่า มันไปไม่เป็นแหละ
ใช่เนาะ
คือมัน ยังไงแล้วไงต่อเนี่ย
อืม
แล้วจะ
เออ
นอนยังไงแล้วจะอยู่ยังไงชีวิตจะเป็นไง
อยู่ตรงไหน
คือ
ช่วงที่แอนนารู้สึกว่าลูกนี่ <laughs> เลี้ยงยากที่สุดเลยคือช่วงไหนช่วง กี่เดือนเขาอายุสัก
โอ้จริงๆก็ยากตลอดมานะคะ
อ๋อ
ทุกวันเลยครับ
แต่ว่า
ทุกวันเลยจริงจริงอ่ะ
พี่จนบัดนี้แหละฮะ
มันไม่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าช่วงแบบที่ให้นมถึงประมาณแบบ7
เออเออเออ อืม
เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกว่าเขาแบบแอนนาได้นอนน้อยมากค่ะยิ่งเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยนอนน้อยมากเดินเนี่ยคือแบบ
อืม อ๋อ
เดินบางที
เขาตื่นทุกกี่โมง
ไตตันเขาจะชอบทานนมแม่เสร็จแล้วเขาก็หลับคือแบบไม่ทันอิ่มแล้วเขาก็หลับเพราะฉะนั้นพอแอนนาวางเขาก็จะตื่นขึ้นมานะก็เลยสรุปแอนนาอุ้มอยู่แทบจะตลอดเวลาค่ะมันก็เลยแอนนาก็เลยเพลียมากค่ะ
หลับ อ่า จริงป่ะ อ๋อนี่แปลว่าแม่นี่แบบแทบไม่ได้หลับเลยแทบไม่
ไม่ตื่น ไม่ได้หลับอืมใช่
คุณตุ้ยช่วยเขาอุ้มเอิ้มอะไรใดๆ ไป
ช่วงแรกๆครับ
ไปแม่
ช่วงแรกก็ตื่นพร้อมเขา
ไป อื
ครับตอนอนาเขาให้แล้วแต่ต้นร้องอนาก็ให้นมผมก็คือตื่นมา
ม อืม อืม อืมฮะ
แล้วก็สังเกตการณ์สักแป๊บหนึ่ง
<laughs> หลับต่อเฮ้ยคุณเรียก
ครับ
ภรรยาว่าอะไรตอนนี้แต่แรกคงเรียกแอนนาแหละแต่เดี๋ยวนี้เรียกอะไร
มามีครับ
มามีนะ
เรียกแบบนี้เรียกตามไตตัน
ผู้ชายนี่ดีทุกคน
ทำไมคะ
พอมีลูกปั๊บจะเรียกเมียเป็นแม่ทุกคนแล้วชินไง ก็เรียกเป็นแม่ยกเป็นแม่ไว้คนหนึ่ง
ใจดีไหม
อืมอืมอืม
เออ นะ
อ้าวทางด้านฝั่งนู้นบ้าง
ไม่ระวัง
เข้าบ้านวันแรกเป็นยังไงฮะ
เข้าบ้านวันแรกเป็นไงพี่ฝ้าย
น้องฝ้ายเป็นไงเป็นไง
วันแรกก็แบบ ทำอะไรไม่ถูกค่ะ
เออ
เพราะก่อนกลับบ้านก็ร้องไห้แล้ว <laughs>
ใคร
ฝ้าย
ฝ้ายคือแบบว่า
เพราะฝ้ายยังอายุน้อยเด็กอยู่ด้วย
น้องฝ้ายเหรอก่อนกลับบ้านร้องไห้ก่อนเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็
ทำไมร้องหนูร้อง
ร้องเพราะว่ากลัวเลี้ยงเขาไม่ได้อะ
เพราะอะไรลูก